เป็นตัวแทนประกันชีวิตต้องทำอย่างไร EP 1 บอกแบบไม่อ้อมค้อมนะครับ มีวิธีการอย่างไรไปชมครับ
เริ่มแรกก็ทักไปเลยครับ พี่ครับผมอยากเป็นตัวแทนประกันชีวิตครับ และนี่ก็คือพี่ไอซ์นะครับ ตัวแทนและก็เจ้าของสำนักงาน aia จังหวัดกำแพงเพชรครับที่ผมทักไปนะครับหัวหน้าหน่วยก็จะเตรียมกำหนดการสมัครให้ไว้ให้เรานะครับ เพื่อที่จะไปสอบนะครับที่ศูนย์สอบต่างๆนะครับ โดยที่ผมได้เนี่ยจะเป็นศูนย์สอบที่จังหวัดตากนะครับ โรงแรมเวียงตากตามรูปเลยครับ เป็นโรงแรมเวียงตากนะครับ ศูนย์สอบที่ใกล้ที่สุดณตอนนั้นนะครับ ที่ผมสมัครไปครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบข้อปฏิบัติต่างๆ หน้าห้องสอบนะครับ หน้าห้องอบรม ก่อนที่เราจะเข้าไปเราก็ควรอ่านก่อนครับ ศึกษาก่อน นี่จะเป็นเกณฑ์การประเมินนะครับ ว่าต้องใช้กี่คะแนนผ่านกี่คะแนนครับ นี่จะเป็นกำหนดการต่างๆนะครับ และกิจกรรมที่จะทำในวันนั้นๆครับผม อันนี้ก็จะเป็นหนังสือนะครับที่เราต้องอ่านแล้วก็ทำความเข้าใจนะครับ คือข้อสอบจะอยู่ในนี้ครับ ในนี้ทั้งหมดเลยครับนี่ครับนี่ก็ตัวผมเองนะครับ เตรียมตัวอบรมหาความรู้นะครับ ก็มีเวลาก็ขออนุญาตถ่ายรูปนิดนึงนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศในห้องอบรมนะครับ ก็จะมีวิทยากรนะครับ ผู้มีความรู้เนี่ยมาสอนนะครับ เกี่ยวกับเรื่องประกันต่างๆนะครับ ให้เราสามารถทำข้อสอบได้นะครับ ระหว่างอบรมเนี่ยเขาก็จะมีเครื่องพักเบรกด้วยนะครับ อันนี้เป็นอาหารพักเบรกครับ
โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ เดี๋ยวเราจะรอสอบนะครับ ก็ใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมงนะครับให้เวลา 2 ชั่วโมง การสอบเนี่ยก็จะสอบ60 ข้อนะครับ จะแบ่งเป็น 4 part นะ แล้วก็ตามที่เราได้อ่านมาในหนังสือนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเข้าไปสอบกันละ นะครับแล้วข้อสอบเนี่ยจะทำในแท็บเล็ตนะครับทำในแท็บเล็ตเพราะฉะนั้นเนี่ย เดี๋ยวเขาจะให้กระดาษมา 1 แผ่นนะครับ แล้วก็เราต้องเตรียมปากกาเข้าไปนะ เพื่อที่จะเอาไปจดไปทดหรืออะไรอย่างนี้ด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวสอบได้ไม่ได้ยังไง เดี๋ยวมาแจ้งอีกทีนะครับ แต่ได้อยู่แล้ว ผ่าน
ครับก็ได้มาเรียบร้อยนะครับ ใบประกาศการผ่านการอบรมการเป็นตัวแทนประกันชีวิต นะครับ จากคปภ.ครับผม โดยหลังจากที่เราสอบผ่านเรียบร้อยแล้ว และอยากเป็นตัวแทนประกันชีวิตต้องทำยังไงต่อ ติดตามชมได้ใน EP หน้านะครับผม